หมด หนีหมด
พอแล้วพอแล้ว
เอ้า
หลังหนึ่ง หลังนี้สูงว่ะ
โอ้ยน้ำหวานยังอยู่ดี เออแจ๋ว
สวยสวยแตกแล้วหลังแตกแล้ว
เออหลังใหญ่ ไอ้หลังแก่แล้วเนี่ย
แก่มีเปล่าไม่มีด้วย
แก่ไปแล้วมั้ง มันแก่ไปหรือเปล่า เหลืองเหลือเกินเนี่ย มันเหลืองซะแล้ว
โดนพัดไปดูแต่เยี่ยว
ฮะ ปุ๊บ
แน่ได้แล้ว
เอามีดมาหน่อย
หวานถือมีดมาไหลเดี๋ยวมาหาดิโอ้ย
นี่ไง นี่ไง นี่คมกว่าไอออสมีด เออเคลียร์เลย โอ้หลังนี้แก่แล้วแต่ว่าน้ำหวานสุดยอดเลย คม
ไหนดูดิดูดิดูดิ
ดู
น้ำหวานยิ่งแก่
สุกไหม
แก่น้ำหวานยิ่งดีอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเคลียร์
แก่แล้ว ตะปาน่ะแก่แล้ว
มันจะเอาไปให้นายล้าง เท่าไหร่ เฮ้ยชิบหายแล้วไฟร่วง
เฮ้ย
พี่ลุง
เอ้าไฟหลุดไฟหมดเอ้า
ไม่เป็นไรอยู่ใต้ต้นยังอยู่ใต้ต้นอยู่ เต็มไปเท่านั้นอ่ะ
โอ้ยหยด
หยดสิงเลยอ่ะ
เออหยดไปแล้วถุงเร็วเบียร์ถุง
ถุงไหนอ่ะ
มาใส่ที่หยดไปแล้ว เร็ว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  คนถุงก็กินได้ ถุงอ่านเลยนะ ก็กินได้ กวาดยาเด็ก แต่ยากาไบโพเนี่ยกวาดไปปุ๊บเดียวเนี่ยหายไอเลย จางหลุด
เอ้ามีจานไหมพี่
หยดไปแล้ว
พี่เบียร์พี่เบียร์
เออ
ไปเอาจานขอจานมาผมหน่อยพอเนี่ยน้ำหวานมันหยดแล้ว
หวานหยด
ใช่
ตัวนี้ล้างแตก
ไปขอจานหน่อย เนี่ยเร็วๆ
จานที่ จาน
น้ำผึ้งด้วยเหรอ
ตรงครัวเราอะ
ใช่
มันปล่อยน้ำหวานแล้ว
อุ้ยน้ำจะขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำหวานมันเยอะ
โอเคโอเค
อุ้ย
ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอเลย
ถือไว้ก่อน
ข้างบนไม่เอา
ถือไว้ก่อน ถือตรงนี้ไว้ก่อน
เออ ข้างบนก้อนนึงอ่ะดึงกิ่งไม้เดี๋ยว
โอ้
ไหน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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
กิ่งนี้สวยเว้ย
โชว์หน่อยดิ
เกลี่ยหน่อยเกลี่ยหน่อย
โอเค เยี่ยม
ไม่เกลี่ยตัวออกเลยเหรอ เนี่ยในหม้อเนี่ย
ไอ้หม้อนี่ตัวเยอะชิบหาย
เออหม้อตัวเยอะ
อย่าพูด
โอ้น้ำหวานทำมากเลยว่ะ
นี่แหละเดือน 7
ไอ้ถือตัวนี้ไว้ก่อน
ทำพึ่งเดือน 7เหรอเนี่ย
ทำเพิ่งเดือน 7
อืม
เอาไปให้ลูกกินด้วยแจ๋วเลยเนี่ย ให้เด็กกิน
เดี๋ยวไปแน่
เดือน 8เดือน 6ฝนตกแดดอ
ไปทำรังไม้ไปตัดหญ้า ไฟอยู่ไหนพี่ไฟหน่อย
ลุงเดี๋ยว
ตัดทิ้ง ไปหมดแล้วว่ะ
อืม
ไม่ตะไคร้ตัดอ่ะแตกหมด
หวานเจี๊ยบบึ้ย
หวานไหม หวานแต่พลอยอะ
อืม
ไหนกินไหน
อีกเหลืออีกหลังนะนอต
เออเรียกรังนึง
นี่คือการจับผึ้งด้วยมือเปล่านะครับ
ไม่ใช่แดก ตัวพึ่งเข้าไปด้วยอ่ะอุ้ยโอ้ย
เออรังสวยด้วย
หลังเนี่ยสุดยอดแล้ว
วางรังแตกยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไหน
ไม่น้ำมันหยดเลยดิ
เดี๋ยวรังรวมกันถ่ายรูป
เออ
ป้อมหม้อเลย ไปอีกรังหนึ่งอีกรังหนึ่ง
เอา เอาตัวนั้น
ผมว่าทำไฟก็ใหม่กันดี
วางก่อน
เอาอันนี้น้ำอะไรนะ
กว่า
น้ำผึ้งนะ
เดี๋ยวต่อไป
น้ำผึ้งไปไหน
เมื่อมึงบอกอยู่
เอา หวานเลยไหนวะ หวานดิเอาไปเอารังนู้นดิ
เดี๋ยวนี้ทำไฟใหม่ก่อนไฟดับเดี๋ยวสอนออกมาล้วนๆ
ธรรมชาติไง
เที่ยววิ่งไปเหนื่อยไหวสัตว์